สวัสดีครับ จากสวนเกษตรดูดีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ สำหรับไส้เดือนที่เราจะเลี้ยงวันนี้ก็คือ พันธุ์ AF นะครับ American Night Crawler ครับ ชุดที่หรืออุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงนะครับ ง่ายสุดก็จะเป็นกะละมังนะครับ กะละมังเราจะใช้ใบขนาดนี้ครับกำลังดีแล้วก็เจาะรูนะครับ ตามนี้เพื่อระบายความร้อนแล้วก็ระบายในเรื่องของระบายน้ำด้วย หลักๆก็จะเป็นการระบายน้ำนะครับ ชุดคิดชุดหนึ่งก็ใช้2ใบนะครับ พอได้อุปกรณ์แล้วนะครับ หัวใจหลักสำคัญของการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ ก็คือ bedding วันนี้ เราจะใช้ขี้วัวนมนะครับ เพราะขี้วัวนมเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารสูง แล้วก็เวลาหมักจะใช้เวลาหมักน้อย แล้วพอเราได้ไส้เดือนแล้วเนี่ย พวกเม็ดหญ้าเม็ดอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีด้วยนะครับ เวลาเราได้ปุ๋ยไปใส่พืชใส่อะไรเนี่ย ก็จะไม่ต้องตามเก็บเม็ดหญ้าเยอะ เพราะว่าเขาเลี้ยงวัวนมเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้หญ้าตามธรรมชาติ นะครับ ก็มาดูกัน ตลอดขั้นตอนและวิธีการหมักขี้วัวนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่า ขี้วัวนมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาปกติมาใส่เนี่ยมันจะมีความร้อนนะครับ เราต้องหมักให้มันคลายความร้อนก่อน วิธีการหมักก็คือ เรามีภาชนะนะครับ หรือว่า บ่อแบบนี้หรือกะละมังก็ได้ เทขี้วัวนมใส่นะครับ สักครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำใส่ให้เต็ม แล้วก็ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับ เราปล่อยน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำใหม่แบบนี้นะครับทำแบบนี้3รอบ เพื่อให้ ความร้อนที่อยู่ในขี้วัวเนี่ยมันคลายออกไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะครับ หรือใส่ กระสอบปุ๋ยก็ได้นะครับ ก็ทิ้งไว้ในที่ร่ม วิธีการเทส ว่าขี้วัวหรือว่า bedding ของเราเนี่ย มันใช้ได้หรือยังนะครับ ให้เอามือ นะครับ ซุกลงไปแบบนี้นะครับ ถ้ารู้สึกอุ่นๆ ไส้เดือนเขาจะยังร้อนอยู่นะครับ ก็ทิ้งไว้ต่อ แล้วก็มาเช็คต่อว่าหลังจากที่เราทิ้งไว้ต่อ จนกว่าซุกมือซุกแล้วรู้สึกเย็น อันนั้นคือ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ความชื้นที่เหมาะสมนะครับ ก็บีบดูนะครับ ก็จะมีน้ำออกมานิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราได้ bedding แล้วนะครับ เราก็เอาตัว bedding เนี่ยหรือว่า ขี้วัวที่เราหมักเนี่ย มาใส่ ในกระมังนะครับ แบบนี้
เราใส่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว
เรื่อยๆนะครับ ใช้ครึ่งกระมังนะครับ ใส่เต็มเพราะว่า เดี๋ยวไส้เดือนเขาจะปีนหนีครับแล้วก็ เหลือช่อง ให้เขาแบบ ได้ปีนยากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ ทำหลุมไว้ตรงกลางนะครับเพื่อเอาตัวไส้เดือนมาใส่ เราจะได้ขุดรูเข้าไป นี่คือเป็นการเตรียม bedding ก็ หรือที่อยู่ของไส้เดือนก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราค่อย เอาตัวไส้เดือนมาลงนะครับ อันนี้คือบ่อที่เราเลี้ยงนะครับไส้เดือนอยู่แล้วนะครับเราจะย้ายจาก ตัวไส้เดือนลงมาใน bedding ที่เราเตรียมไว้นะครับ เนี่ย ครับ ไส้เดือนของเราเยอะมาก
โอ้โฮ
มันก็จะมีหลายรุ่นนะครับแต่รุ่นนี้ก็กำลังโตนะครับ อย่างนี้เลย ก็จะ
ตัวเล็กนิดเดียวเองเนาะ
เขากำลังโตครับ อีกหน่อยก็จะอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว เนี่ยถ้าเกิดกระมังประมาณนี้ก็ใส่ ประมาณนี้ครับ ครับกระมังใบที่สอง เราก็จะครอบไว้อย่างนี้ เพราะว่าไส้เดือนเองอ่ะเขาไม่ชอบแสงนะครับเขาจะชอบอยู่ในที่มืดๆนะครับแต่ว่าเราเจาะรูเพื่อให้ระบายอากาศ ได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็หาภาชนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำ เพื่อว่าป้องกันมด ที่จะเข้ามากินตัวไส้เดือนเรา แล้วเราก็ กระมังตั้งไว้แบบนี้ครับ ไม่ให้ขอบชิดกันนะครับป้องกันมดไต่ หลังจากที่เราวางอุปกรณ์เนี้ยเราก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับห้ามโดนแดด ครับเอาไว้ร่มไม้ชายคาก็ได้ใต้ร่มไม้ก็ได้นะครับ วิธีการเก็บ ตัว ปุ๋ยนะครับปุ๋ยนะครับลองเข้ามาดูการเก็บปุ๋ย อันนี้คือ ส่วนที่เราเลี้ยงนะครับที่จะได้ปุ๋ยนะครับถ้าไส้เดือนยังตัวเล็กอยู่ขี้เขาจะเล็กๆแต่ถ้าพอเขาโตขึ้นขี้เขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็กวาดเอา อาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่งก็ได้หรือ2 อาทิตย์เก็บครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวขี้ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนก็ ตัวปุ๋ยเม็ดเล็กนะครับละเอียด ตามไซส์ของไส้เดือน ถ้าเกิดไส้เดือนเขาตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ขี้เขาก็จะใหญ่ขึ้น หลังจากที่เราเก็บตัวขี้ไส้เดือนมาแล้วเราก็ไปผึ่งลมไว้นะครับ ห้ามผึ่งแดดนะครับผึ่งลมหรือว่า อยู่ใต้ร่มไม้ชายคาก็ได้นะครับที่ไม่โดนน้ำนะครับให้ลมพัดผ่าน
อือฮึ
พอมันเริ่มแห้งนะครับ ถ้าเราอยากแยกในส่วนของที่เป็นตัวมูลไส้เดือนจริงๆนะครับออกมาเราก็ใช้ ตัวตะแกรงร่อนนะครับ เป็น 0.2 มิล ประมาณนี้ครับ ก็ร่อน ครับ ถ้าเกิดเขาเริ่มแห้งเราจะร่อนง่ายนะครับ ก็จะได้ในส่วนของขี้ไส้เดือนออกมา ครับพวกนี้เราก็เอาไปผสมเป็น ปลูกต้นไม้ได้นะครับพวกนี้ไม่ต้องทิ้งก็เป็นปุ๋ยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ ผ่านการกินของไส้เดือนครับ วิธีการใช้ปุ๋ยนะครับเราจะทำเป็นน้ำหรือว่าใส่ ตามต้นไม้ได้เลยนะครับ ต้นไม้แบบนี้ก็ใส่ได้เลย ครับตามที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเป็นพวกกระบองเพชรก็ใส่ได้เลยทีละช้อนนะครับ ถ้าเราผลิตเองแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้เรื่อยๆ นะครับพวกนี้เป็นปุ๋ยที่พืชสามารถที่จะดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าผ่านการ ผ่านจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัวไส้เดือนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อา เลยใส่ต้นไม้สวยๆ
ตรงนั้นด้วย
อือฮึ แปลงผักสวนครัวของหนู ใส่ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับเลยนะคะ
ไม้ไหนก็ได้ 1 2 3สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย